ครับสำหรับการใช้ เถ้าถ่านหินในการป้องกันการกัดกร่อนนะครับ คือความคงทนของคอนกรีตนะครับที่สำคัญได้แก่นะครับการต้านทาน การทำลายของซัลเฟตการทำลายของ กรดนะครับ การต้านทานการซึมผ่านของคลอไรด์ ซึ่งทำให้เหล็กเกิดสนิมนะครับและการต้านทาน การ คาร์บอนเนชันนะครับซึ่งทำให้เหล็กเกิดสนิมเช่นกันนะครับ ในการ ทำ ทำลายโดยซัลเฟตนะครับการใช้เถ้าถ่านหิน จากแม่เมาะนะครับ จาก นอกจากเป็นคุณสมบัติ ของปอสโซลานแล้วก็ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ในการป้องกันการกัดกร่อนเนื่องจากซัลเฟตได้เป็นอย่างดีนะครับ เถ้าถ่านหิน สามารถเพิ่มความต้านทาน การกัดกร่อนของคอนกรีตจากซัลเฟตได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เถ้าถ่านหินคลาส F ซึ่งเป็น ซึ่งต้านทานได้ดีมากกว่าการใช้เถ้าถ่านหินคลาสคลาส C ส่วนการทำลายโดยโดยกรดนะครับคอนกรีตและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ทนต่อการกัดกร่อนของกรดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ดีนะครับ เพราะมีความเป็นด่างสูง และถูกทำลายโดยกรดได้ง่ายนะครับ การใช้เถ้าถ่านหินแทนที่ปูนซีเมนต์สามารถลดการกัดกร่อนของกรดซัลเฟตได้นะครับ คอนกรีตที่ผสมเถ้าถ่านหินจากแม่เมาะในปริมาณที่สูงกว่าร้อยละสามสิบห้าโดยน้ำหนักนะครับ โดยน้ำหนักวัสดุประสานเพิ่มความต้านทานการกัดกร่อน ของกรดซัลฟูริกเข้มข้นร้อยละสิบได้นะครับ ได้ได้มากกว่าคอนกรีตธรรมดาที่ไม่มีเถ้าถ่านหินนะครับ ส่วนการซึมผ่านของสารคลอไรด์นะครับ คลอไรด์ที่ซึมผ่านเข้าไปในคอนกรีต เมื่อมีปริมาณสูงกว่าระดับวิกฤตนะครับจะทำให้เหล็กเสริมเริ่มเกิดสนิมนะครับ การใช้เถ้าถ่านหิน สามารถลดปริมาณคลอไรด์ที่ซึมผ่านเข้าไปในเนื้อคอนกรีตได้ การใช้เถ้าถ่านหินที่ละเอียดสามารถ ต้านทานการซึมผ่านของคลอไรด์ได้ดีขึ้นนะครับ คอนกรีตที่ผสมเถ้าถ่านหินจาก แม่เมาะเมื่อแช่อยู่ในน้ำทะเลบริเวณอ่าวไทยพบว่า ลดการเกิดสนิมของเหล็กที่ฝังอยู่ในคอนกรีตได้เป็นอย่างดี และทำให้คอนกรีตผสมเถ้าถ่านหินมีความทนทานมากกว่าคอนกรีตที่ไม่ได้ผสมเถ้าถ่านหินอย่างมากครับ นี่คือ กราฟ การเพิ่ม เถ้าถ่านหินใน คอนกรีตธรรมดาและก็เพิ่มเถ้าถ่านหิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สังเกตจากกราฟก็จะเห็นว่าการซึมผ่าน ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะน้อยจะน้อยมาก การเกิดคาร์บอเนชันนะครับ คาร์บอเนชันเป็นการที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปทำปฏิกิริยากับซีเมนต์ เพสที่แข็งตัว แล้ว โดยทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ทำให้ความเป็นด่างของ ซีเมนต์เพสลดลงจาก พี เอช สิบสาม เหลือเพียง แปดถึงเก้า และ ทำให้ฟิล์มบางที่เคลือบผิวเหล็กเสริมถูกทำลายได้เช่นกันนะครับ การเพิ่มเถ้าถ่านหินจะลดปริมาณแคลเซียมไฮดรอกไซด์ และจะทำให้เกิดคาร์บอเนชันมากขึ้น การบ่มคอนกรีต เจ็ดถึงยี่สิบแปด วันสามารถลดการเกิดคาร์บอเนชันได้เกือบครึ่ง เมื่อเทียบกับการบ่มเพียงวันเดียวนะ การเลือกส่วนผสมที่มีเนื้อแน่น ทำให้เกิดคาร์บอเนชันอยู่ในระดับไม่เป็นอันตราย ส่วนคำคำถามท้ายบทนะครับ หนึ่ง องค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญของเถ้าถ่านหินได้ได้แก่ออกไซด์อะไรบ้างนะครับ คือตอบองค์ประกอบหลักของ ทางเคมีของเถ้าถ่านหินคือซิลิก้าอะลูมินาและก็เหล็ก ข้อสองนะครับเถ้าถ่านหิน กลวงนะครับคืออะไร ตอบอนุภาคที่มีโพรงข้างในที่เรียกกันว่าเถ้าถ่านหินกลวงนะครับ ซึ่งเกิดจาก การที่ก๊าซ การเผาไหม้ และ ถ่านหินถูกกักไว้ภายในเถ้าถ่านหิน เถ้าถ่านหินกลวงมีตั้งแต่ขนาดเล็กไม่กี่ ไมครอน ถึงหลายร้อยไมครอน ความกลวงทำให้ความถ่วงจำเพาะของ เถ้าถ่านหินต่ำกว่าปกตินะครับ สาม เถ้าถ่านหิน fly ash คืออะไร ตอบเถ้าถ่านหินหรือเถ้าลอย เกิดจากการเผาถ่านเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเถ้าถ่านหินจะถูกพัด ออกมาตามลมร้อน เพื่อออกไปสู่ปล่องควันจากนั้น ดัก ตัวดักจับนะครับ จะรวบรวมเถ้าถ่านหินเพื่อเก็บไว้ใน โซโลต่อไปนะครับ ในกรณีที่เถ้าถ่านหินหลอมเหลวและ บางส่วนจับกันเป็นก้อนหรือเป็นเม็ดชิ้นใหญ่ ทำให้มีน้ำหนักมากและตกลงสู่ กันเตาหรือก้นเตา เรียกว่าเตาก้นเตาหรือเตาดักครับ ขอจบการรายงาน